ครับสวัสดีครับมื้อนี้ช่างบอลสิพามาเบิ่ง เบิ่งวิธีเฮ็ดลูกขุบนะครับ ลูกขุบย่ำนา นี่บางคนแบบอยากลงทุนเฮ็ดเองนะครับ นี่ครับ ก็สิมีวิธีเฮ็ดตัวนี้เป็นตัวที่เห็นตอนนี้คือเมตรห้าสิบนะครับตัวเมตรห้าความยาวเมตรห้าสิบ มันก็สิมีแต่ของผมที่ผมเฮ็ดขายมันจะเมตรห้าสิบเมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบแปดสิบสองเมตรนะครับ สูงสุดก็แค่สองเมตร ตัวนี้ที่บอกวิธีเฮ็ดนะครับ เวลาเขาเขาตั้งใบให้มันเป็นเกลียวจังซี่นะครับเนี่ยครับเขามองหนังฐานมันจะเป็นเกลียวนะครับ เวลาเขาเวลาเขาเขาไปกลิ้งนำพื้นปูนมันก็สิบ่เต้นก็สิกลิ้งง่ายนะครับ ถ้าเกิดอยู่พื้นปูนมันกลิ้งง่าย ลงน้ำมันก็สิกลิ้งง่ายนะครับ มันก็สิบ่ค่อย บ่ค่อยป้านนะครับ ถ้าเขาเฮ็ด ตัวนี้มันเป็นหกแถวนะครับ ถ้าเฮ็ดสี่แถว สี่แถวก็ตัดออกสองแถวมันก็สิมันก็สิห่างนะครับ เวลากลิ้งมันก็สิเต้นแน่นะครับ ส่วนมากผมเฮ็ดผมเฮ็ดเป็นหกแถวนะครับ เป็นลูกหน้าสาม ตัวนี้ลูกคุกนี่เป็นหน้าสามนะครับ แต่ว่าใบหกแถวนะครับ เนี่ยหกแถวมันก็สิเป็นเกลียวงามจังซี่นะครับ และอันบ่มีเฟียงก็สิบ่ค่อยบ่ค่อยติดเฟียงนะครับ ถึงเฟียงหลายก็บ่ค่อยติดเพราะว่า มันบ่ติดก็ย้อนว่ามันมีถาดกดลงก่อนนะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นตัวเหยียบลงอีกนะครับ เวลาเฮ็ดของผมตัวนี้หกสิบใบนะครับหน้าสามหน้าสามเมตรห้าสิบเป็นหกสิบใบ นี่ครับหกสิบใบผมก็สิแบ่งช่องช่องละสิบห้าเซนนะครับ วัดช่องสิบห้าเซนมันตกพอดีสิบแถวพอดีนะครับเมตรห้าสิบ เวลาเวลาใส่นี่นะครับ ก็สิเห็นเส้นว่านี่ครับเส้นมันสิอยู่จังซี่นะครับนี่นะครับ ตัวสมมติอันนี้คือตัวแรกนะครับ ตัวแรกเขาอยู่ใส่มุมนะครับ แล้วก็สิบิด บิดจังซี่นะครับนี่มาให้มันตรงเส้นนะครับนี่ เวลาเฮ็ด เป็นเป็นเทคนิคเวลาคนอยากเฮ็ดน้ำน้ำนะครับนี่ อันนี้คือเส้นที่ผมขีดไว้ นี่ครับ เส้นที่เส้นนี่เขาไม่ได้ขีดตรงนะครับ เวลาเขาขีดเส้น ผมก็สิแบ่งช่องนี่ก่อนแบ่ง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 ช่องนี่วงกลมนี่มันได้หกช่องนะครับ สิเอาหกแถวก็แบ่งเป็นหกช่องสิเอาสี่แถวก็มันได้สี่ช่องนะครับ พอแบ่งช่องแล้ว สมมตินะครับนี่เป็นเส้นที่หนึ่งนะครับเส้นที่หนึ่งฝั่งพอทางทางพุ่นก็ให้มันตรงกันเส้นที่หนึ่งแต่ว่าฝั่งพุ่นให้นับลงไปสามเส้นนะครับ นับลงฝั่งซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ลงไปสามเส้น แล้วเขาก็เอาเสียก จากฝั่งนี้แล้วไปหาเส้นที่สามฝั่งพุ่น มันก็จะโค้งไปเองนะครับ มันก็จะโค้งไปสิครับโค้งไปลงมาสินี่ เนี่ยแล้วเขาก็เขาก็ต้องขีดเส้นนะครับนี่ เนี่ยเส้นที่ผมขีดมันก็สิ โค้งมาจังซี่นะครับ โค้งมาจังซี่ นะครับโค้งไปเรื่อยเนี่ยมาหาเส้นนี้นะครับเส้นที่สาม นี่ อันนี้เวลาเขาตั้งใบ เวลาเขาตั้งใบนะครับเขาก็สิ เอาใบตั้งลงให้ฝั่งหนึ่งมันจิกกับตรงตรงเส้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งให้บิดกำลังไปนะครับ บิดลงไปประมาณเส้นหนึ่งนะครับ มันก็สิมันก็สิเบี่ยงไปเองนะครับ ทุกอันเลยนะครับเนี่ย สมมติเขาตั้งใบแรกอยู่ขอบนี้นะครับ ใบแรกอยู่ขอบนี่เขาก็จะบิดลงข้างล่าง มันก็สิอยู่ใต้เส้นมาครับนี่นี่เส้นอยู่นี่มันอยู่ใต้เส้นไปทุกอันนะครับ อันที่สองก็ตรงเส้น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 แบ่งครึ่งของช่อง เส้นที่สามก็ตรงเส้นแบ่งครึ่งไป มันนี่พอจบปุ๊บ เขามาเริ่มใหม่มันนี่ตัวตัวตัวที่สองมันนี่นี่ครับแถวสอง แถวที่สองก็มาใส่กลางนี่เขากาวครับกามันอยู่กลางช่องนี่นี่ กาไว้มันอยู่กลางช่องนี้นะครับเออ เขาก็แค่เอาตัวนี้ให้มันอยู่อยู่กลางแล้วก็บิดนะครับ แล้วก็ต่อไปคือกัน มันก็สิเป็นจังซี่ไปจนฮอดสุดท้ายตัวนี้แถวที่สอง มันก็สิมาสุดอยู่มุมนี่พอดีนะครับสุดมุมนี่พอดี เนี่ยนะครับเวลาเห็น มันก็สิเวียนจังซี่ครับจนครบจนครบทั้งหมดหกแถวนะครับ มาเขาเขามองด้านข้างมันจะเป็นแบบตัวนี้นอกหนึ่งสองแล้วก็สามนะครับฝั่งนี้ แล้วก็ตัวไหนอีกสามนะครับนี่ แล้วเห็นลูกคุบถ้า ถ้าสมมติงบประหยัดถ้าลูกคุบลูกหนึ่งก็ท่อกลมหน้าสาม ใบนี่เขาใส่เป็นแบนตัดหน้าสองนะครับหน้าสองหน้าสามก็ได้นะครับ แต่ว่าผมใส่เป็นหน้าสองนะครับสีใส่เหมือนพอดีเส้นหนึ่งนะครับ เส้นหนึ่งเหมือนพอดีเขาตัดสิบเซนนะครับเส้นหนึ่งมันหกเมตร มันได้พอดีหกสิบใบ นะครับ นี่เขาก็มาเชื่อม มาเชื่อมสองฝั่ง เวลาเขาเขาเขาแต้มแท็กแล้วแล้วปุ๊บเขาก็มาเลี้ยงพร้อมว่ามันตรงมาครับนี่ เวลามันโค้งมันบิดหนีออกจากร่องมูเขาก็ตีขึ้นไปนะครับ เขาจะมาเชื่อมเต็มนะครับนี่ ตัวนี้เป็นเมตรห้าสิบ อ่าตัวนี้เป็นเมตรเจ็ดสิบนะครับ เมตรเจ็ดสิบ แล้วก็อยู่พุ่นอีกสองเมตรนะครับมันจะมีสามสี่ขนาดนะครับ ถ้า ตัวผมก็เฮ็ดขายนะครับผมเฮ็ดขายสตาร์ทตั้งแต่ราคาสองพัน สองพัน up นะครับสองพันจนฮอด สองพันถึงสองพันเจ็ดสองพันแปดนะครับบ่เกินนี้นะครับ เอาไงตอนเฮ็ดราคาเริ่มต้นสองพันบ่เกินสามพันนะครับลูกหนึ่งนะครับบ่ว่าสเปคใดก็ช่างนะครับสเปค หน้าสามแถวสี่ใบแต่ว่าถ้าเฮ็ดแถวสี่ใบ ถ้าเราเฮ็ดแถวสี่เราก็ต้องมีลูกกรงข้างนอกนะครับ เวลากลิ้งหลังถนนมันก็จะกลิ้งง่ายนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมจะบ่ค่อยเฮ็ดใส่หกแถวนะครับเพราะมันกลิ้งง่ายแล้วนะครับ นะเป็นความรู้เล็กน้อยนะครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่าง มือบอลเซอร์วิสช่างซ่อมไทยบ้านขอบคุณครับ